โอ้ ไม่ธรรมดา โอ้ยพี่น้อง มาจ้ายายาสิพาชมมอนาโค <laughs> อันซ้อนจ้า จังไดก็
มึงเข้าเจ้าเหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่งเจ้าอยู่
ผู้ใด
ผู้บ่าว
โอ้เขาสิว่าอีนี่ที่แปลกประหลาด ร่างเขาเจ้างัดปืนกลออกมาแล้วเขาเจ้าเล็บ
บังชื่อ
Not too big, eh?
โอ้อันซ้อนพี่ น้องโอ้ยจะมันงามค่ะ
Ça, ça, one for me, Celia.
งามค่ะงามเนี่ย
You work me.
สวยค่ะพี่น้อง บ่มีคำบรรยายมันงามจ้า
เอา
ไป หันไปทางพุทธให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่ สวยสวยสวย เอาละได้หลายแล้ว
อันนี้เป็นหม่องของพระราชามอนาโคอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยสิพาย่างขึ้นไปเบิ่งเด้อ
จ้าพี่น้องจักมาไปเบิ่งนำกันเนาะจ้าเนาะ ไอ้คนพื้นที่เขาเจ้าว่าเป็นหม่องพระราชาบ้านเขาเจ้าอยู่จ้ามอนาโคจ้าพี่น้องเดี๋ยวยายาสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงจ้า